การบอกขนาดมิติตอนที่3ในตอนที่3นี้จะอธิบายถึงการเขียนบอกขนาดในภาพฉาย2มิตินะครับกฎการเขียนที่แนะนำกฎข้อที่1เส้นช่วยบอกขนาดเส้นชี้นําไม่ควรเขียนผ่านเส้นบอกขนาดดูนะครับนี่คือเป็นกฎนะครับดูตัวอย่างการบอกขนาดนะครับ นี่คือการบอกขนาดในลักษณะที่เส้นช่วยบอกขนาดลากตัดผ่านเส้นบอกขนาดนะครับนี่คือเส้นชี้นำลากตัดผ่านเส้นบอกขนาดในลักษณะเช่นนี้ไม่เหมาะสมนะครับดูตำแหน่งที่ลากตัดดังนั้นไม่ควรเขียนลักษณะเช่นนี้มาดูตัวอย่างการเขียนที่เหมาะสมเป็นอย่างไรตั้งใจดูนะครับ ดูนะครับ <S <S เห็นไหมครับ,รบการบอกขนาดตัวแรกบอกขนาดที่สั้นสุดก่อนลากออกมาลากเส้นช่วยบอกขนาดออกมาเส้นช่วยบอกขนาดออกมาแล้วก็เขียนบอกขนาดว่าช่องตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะครับเอาขนาดสั้นก่อนแล้วต่อด้วยขนาดยาวเขียนออกมาด้านนอกไม่ควรลากตัดกันลักษณะแบบนี้นะครับส่วนเส้นชี้นำหลีกเลี่ยงการตัดผ่านเส้นบอกขนาดก็ลากตัดผ่านเส้นช่วยบอกขนาดได้นะครับ ให้ลากลักษณะเช่นนี้แบบนี้ถือว่าดีมากครับนี่คือกฎของการเขียนบอกขนาดนะครับกฎข้อที่2เส้นช่วยบอกขนาดควรเขียนออกจากจุดที่ใกล้ที่สุดที่ต้องการบอกขนาดดูตัวอย่างนะครับดูการลากบอกขนาดต้องการบอกขอบนี้ผิวนี้ยาวเท่าไหร แต่นี้ลากผ่านออกมาซะห่างตรงนี้เลยดูนะครับดูการเขียนแบบนี้ไม่เหมาะสมน,นะครับอย่าทำนะครับดูตัวอย่างที่ถูกต้องเห็นไหมครับลากออกมาเขียนบอกในที่ตำแหน่งใกล้ผิวหรืออยู่ตรงตำแหน่งชิดกับผิวนะครับนี่ออกห่างจากผิว ข้ามออกไปเลยแบบนี้ไม่ได้ต้องอยู่ลักษณะในฝั่งเดียวกับผิวแบบนี้นะครับอีกด้านหนึ่งก็ลากออกแบบมาแบบนี้เส้นช่วยบอกขนาดนั้นสามารถลากตัดซึ่งกันและกันได้นะครับตรงนี้สําคัญอย่างเงี้ยดีมากครับการอ่านแบบก็จะอ่านได้รู้ทันทีว่าขอบนี้ยาวเท่าไหร่ขอบนี้ยาวเท่าไหร่ไม่ควรลากผ่านรูปแบบนี้นะครับจำกดให้มั่นนะครับตรงนี้สำคัญ กฎข้อที่สามเส้นช่วยบอกขนาดสามารถลากตัดผ่านเส้นขอบรูปได้ไม่ต้องเว้นช่องว่างเส้นช่วยบอกขนาดนะครับสามารถลากตัดผ่านเส้นขอบรูปได้ดูตัวอย่างครับนะครับนะดูตัวอย่างนะครับนี่คือลักษณะเส้นชี้นำเขียนแล้วก็เว้นว่างกระโดดข้ามเส้นมาเลยดูนะครับนะครับดูลักษณะ ตัวนี้นี่ก็คือเส้นช่วยบอกขนาดใช้กระโดดข้ามเลยเราต้องลากต้องการบอกล่องตัวนี้ลึกเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เราต้องลากเส้นช่วยบอกขนาดจากตรงนี้ออกมานี่เป็นลักษณะกระโดดข้ามแบบนี้ไม่ได้นะครับนะการเขียนแบบนี้ถือว่าผิดกฎการบอกขนาดดูตัวอย่างเห็นไหมครับต้องลากจากขอบผ่านผ่านตัดเส้นขอบรูปได้เลยลากตัดผ่านเส้นขอบรูปได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าถูกต้องจาให้มั่นนะครับแบบนี้ไม่ควรทำครับกฎข้อที่4ห้ามใช้เส้นขอบรูปเส้นศูนย์กลางเส้นบอกขนาดแทนเส้นช่วยบอกขนาดดูตัวอย่างนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ใช้เส้นขอบรูปแทนเส้นช่วยบอกขนาดนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ใช้เส้นขอบรูปเอาตรงมุมเลยนะครับเราใช้เส้นบอกขนาดแทนเส้นช่วยบอกขนาดนี่ไม่เอาเล่นเส้นบอกขนาดมาชนกันเลยแบบนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปชี้ที่มุมเหลี่ยมของงานแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่คือกฎห้ามห้ามทำนะครับนะนะอันนี้ก็ใช้เส้นศูนย์กลางยาวสั้นยาวแทนเส้นช่วยบอกขนาดแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับแย่มากนะครับแบบนี้แย่มาก ดูตัวอย่างที่ถูกต้องครับเห็นไหมครับเราลากเส้นเห็นไหมครับดูนะครับการบอกขนาดนะเอาขนาดสั้นสุดอยู่ด้านในขนาดยาวสุดอยู่ด้านนอกเราต้องบอกลักษณะแบบนี้นะครับอย่าบอกไปชี้ที่มุมแบบนี้แ้้เอาหัวลูกศรมาชนกันนะครับ mm. เห็นไหมเห็นไหมครับลักษณะการบอกขนาดลากเส้นช่วยบอกขนาดสามารถลากตัดกันได้นะครับตัวนี้ นะเขียนได้ถูกต้องเห็นไหมครับนี่เส้นศูนย์กลางเราไม่ใช้ยาวสัญญาล้อาลากเป็นเส้นเต็มบางเป็นเส้นช่วยบอกขนาดไปเลยครับจําได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งสําคัญนะนี่คือกฎการเขียนบอกขนาดตามมาตรฐาน ISO นะครับควรปฏิบัติตามนี้ถือว่าดีมากครับแบบนี้ไม่ควรทำครับ กฎข้อที่ห้หลีกเลี่ยงการบอกขนาดที่เส้นประนะครับมาดูดีครับว่าเส้นประคือคืออะไรใช่ไหมครับเส้นประเส้นนี้ก็คือขอบที่ถูกบงังนะครับนี่คือมองด้านบนนะครับมองด้านบนลงมาขอบที่ถูกบังจะกลายเป็นเส้นประซึ่งการบอกขนาดที่เส้นประเป็นการบอกขอบที่ถูกบงังมองไม่เห็นดังนั้นทําให้จินตน,นาการลําบาก แบบนี้ไม่ควรทำครับห้ามบอกขนาดที่เส้นประนะครับในเมื่อบอกเส้นปลาไม่ได้เราก็มาบอกภาพที่เห็นชัดเจนที่สุดนะครับเราก็ดูตัวอย่างเห็นไหมครับต้องบอกตัวนี้ไม่ใช่มาบอกตรงเส้นปลานะครับนะครับแบบนี้ชัดเจนกว่านะครับแบบนี้ดีมากนะครับควรจําให้มั่นนะครับแบบนี้สําคัญแบบนี้ไม่ควรทํานะครับ กฎข้อที่6ให้วางตำแหน่งการบอกขนาดที่ด้านนอกของภาพเว้นแต่ว่าบอกขนาดด้านในมีความชัดเจนกว่านะครับลองดูตัวอย่างครับว่าเป็นเช่นไรนะครับนี่คือลักษณะาภาพร่องตัวนี้ร่องเรามองข้างนอกก็ชัดเจนแต่เราไม่บอกเรามาเขียนบอกข้างในดูนะครับ อนี้วงกลมแทนที่เราจะลากมาข้างนอกเราก็ไม่บอกเรามาบอกข้างในนี่แบบนี้ถือว่าแย่มากไม่ควรทำนะครับดูตัวอย่างถ้ายังนึกไม่ออกดูตัวอย่างนะครับในเมื่อบอกความกว้างของร่องก็ต้องลากออกบอกข้างนอกชัดเจนกว่าครับข้างในนี้ไปเกะกะภาพลากออกข้างนอกนะครับอย่ามาลากข้างในจำไว้นะครับหลักตัวนี้นะครับซึ่งไม่ยากเป็นไปหลักธรรมชาติ ในการมองภาพนะครับบอกร่องให้บอกด้านนอกแบบนี้อย่ามาบอกด้านในนะครับส่วนวงกลมเส้นชีน้นําเห็นไหมครับก็ลากออกมาข้างนอกเลยแบบนี้ดีที่สุดครับนะครับจําตัวอย่างให้ได้นะครับกฎข้อที่7การบอกขนาดในภาพฉายควรบอกขนาดที่ภาพฉายที่เห็นรูปร่างหรือสัดส่วนที่ชัดเจนที่สุดดูตัวอย่างครับนะ ด้านซ้ายแย่มากด้านขวาดีนี่คือลักษณะการเขียนภาพฉาย3ด้านดูตัวอย่างนะครับถ้ายังไม่เข้าใจให้ดูตัวอย่างนี่คือด้านบนด้านหน้าน,นี่คือด้านข้างนะครับลองดูตัวอย่างไปก่อนนะครับเนะพราะภาพฉายเรายังไม่ได้เรียนนะครับนี่เขียนบอกขนาดดูตัวอย่างนะครับดูไปก่อนนะครับเห็นไหมครับการบอกขนาดในภาพที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดากับการบอกตำแหน่งตรงนี้ อันไหนจะดีกว่ากันเห็นไหมครับเห็นไหมครับซึ่งเป็นระยะความยาวตรงนี้เหมือนกันแต่เราไปบอกตัวนี้เราดูไม่ออกเห็นไหมครับแต่บอกตัวนี้ก็คือระยะบาดฉากตรงนี้เห็นชัดเจนตัวนี้ดูไม่ออกว่าคืออะไรเห็นไหมครับความหมายควรบอกภาพฉายที่เห็นชัดเจนนะเห็นรูปร่างชัดเจนกว่าดูต่อน,นะครับอันนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้นะครับลงมาดูตัวนี้ เห็นไหมครับสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือเราต้องการบอกความกว้างของเหลี่ยมฉากตัวนี้เห็นไหมครับมาบอกตัวนี้ดูไม่ออกเห um ็นไหมครับอบ,รรบอกแบบนี้ดีกว่าอ่ะดูตัวนี้ศูนย์กลางระยะศูนย์กลางบอกแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรลองดูครับเห็นไหมครับนี่คือศูนย์กลางรูเจาะเห็นรูเจาะชัดเจนอันนี้ไม่เห็นรูเลยเลยไม่รู้ว่าคืออะไรรู้แต่ว่าเส้นศูนย์กลางแต่ตัวนี้ ความหมายออกมาคือรูเจาะอยู่ห่างขอบล่างเท่าไหร่เห็นไหมครับชัดเจนกว่านะครับแบบนี้แย่มากไม่ควรบอกขนาดลักษณะแบบนี้นะครับแบบนี้ดีกว่าจําให้มั่นนะครับตัวนี้สําคัญเรื่องการบอกขนาดในแบบหรือในภาพฉายนะครับ กฎข้อที่8เส้นช่วยบอกขนาดควรยกแนวเส้นขึ้นมาให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเท่าที่จะเป็นไปได้ดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างด้านซ้ายแย่มากด้านขวาดีดูตัวอย่างนะครับเห็นไหมครับการบอกขนาดบาชาบอกเลี่ยมตรงกลางแล้วก็บอกร่องบอกคนละส่วนกันเลยไม่ได้เกี่ยวกันเลยลองมาดูภาพด้านขวาดีกว่าไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือการบอกขนาดแบบต่อเนื่องที่ต้องใช้การอ่านร่วมกันนะจะเห็นว่าล่องซ้ายยาวเท่าไหร่เหลี่ยมบนด้านนี้ยาวเท่าไหร่แล้วล่องขวายาวเราสามารถอ่านต่อเนื่องแล้วเขียนแบบออกมาดูสวยงามนะครับระยะห่าง7.5คือตรงนี้นะครับตรงนี้จะห่างเกินไม่เป็นไรเอาระยะลูกศรใกล้ขอบเป็นหลักนี่คือ7 5นะแบบนี้ไม่สวยงามครับ แบบนี้ไม่แนะนําให้ทำครับควรทําแบบนี้ดีกว่าแล้วขนาดยาวรวมเราก็จะเขียนบอกข้างบนอันนี้โอเคนะครับดูตัวอย่างใช้ได้ครับบอกความยาวรวมที่หลังมาใส่ที่หลังนะครับแล้วส่วนรูเจาะเห็นไหมครับข้างล่างรูเจาะนะรูเจานะจซ้ายรูเจาะขวาห่างกันเท่าไหร่แล้วรูเจาะซ้ายห่างขอบเท่าไหร่ นี่เป็นการบอกขนาดคนละส่วนกันเลยนะเราดูการบอกที่สวยงามและถูกต้องบอกแบบต่อเนื่องครับอันนี้ใช้ลูกศรร่วมกันได้นะเพราะเป็นรูเจาะระยะรูจาะและห่างขอบเท่าไหร่อ่านเป็นแนวเดียวกันนะครับเป็นอยู่ในกรุ๊ปเดียวกันต่อเนื่องกันแบบนี้สวยงามกว่านะครับแนะนำเพิ่มเติมการบอกขนาดยาวรวมแบบนี้ ช่องสุดท้ายควรเว้นไว้1ช่องนะครับนะควรเว้นไว้1ช่องเมื่อบอกความยาวรวมแล้วอยากรู้ว่าตรงนี้เท่าไหร่เอาความยาวทั้ง3ไปหักลบความยาวรวมก็จะรู้ช่องตรงนี้แต่นั้นตามกฎการบอกขนาดช่องสุดท้ายไม่ควรบอกนะครับเราจะมาดูว่าแต่ละช่องยาวเท่าไหร่และความยาวรวมของแบบเท่าไหร่นะครับแบบนี้ดีกว่านะครับจำตรงนี้ไว้นะครับ ทีนี้มานะดูตัวอย่างการบอกขนาดในภาพ2มิติชิ้นงานขอบเหลี่ยมม,มุมฉากนะครับในภาพ2มิตินะครับนี่คือการบอกขนาดชิ้นงานตัวแอนะบอกขนาดหัวตัวแอแล้วก็ความยาวรวมหัวตัวแอความสูงรวมนะครับการบอกขนาดตำแหน่งของการบอกขนาดต้องห่างขอบ7.5หา่างซึ่งกันและกัน7.5ดูตัวอย่างไวน้นะครับนะครับ ตัวอักษรสูง2.5ตัวเลขสูง2.5แต่เราจะไม่ใส่หน่วยนะครับไม่ต้องเขียนหน่วยลงไปนะครับอันนี้สำหรับที่เป็นขั้นบันไดเหมือนตัว L หลายตัวซ้อนกันอยู่เห็นไหมครับดูการบอกลักษณะขณะที่เป็นขั้นบันไดต้องจำหลักการตัวนี้ไว้นะครับเห็นไหมครับนะบอกตรงหัวขั้นบันไดกว้างเท่าไหร่แล้วมาขั้นที่สอง ห่างขอบเท่าไหร่ใช้ขอบอ้างอิงเดียวกันครับขอบซ้ายนี่ขอบอ้างอิงเดียวกันขอบแนวนอนเห็นไหมครับบันไดขั้นแรกสูง10ขั้นที่2สูง20สูงรวมทั้งหมด35จําหลักการบอกขนาดลักษณะเช่นนี้ไว้นะครับตรงนี้สําคัญนะครับมาดูตัวอย่างการบอกขนาดที่ไม่ถูกต้องมองออกไหมครับเมื่อกี้ให้ดูที่ถูกนี่คือการบอกขนาดที่ไม่ถูกต้อง จำมักกี้ได้ไหมครับตัวแนะครับเป็นการบอกขนาดที่ซําซอนซึ่งเราเอา38ลบด้วย18เราก็จะรู้ตัวนี้ได้เลยแบบน,นี้เขาเรียกตัวนี้เขาเรียกบอกขนาดซํานะครับดังนั้นช่องนี้ต้องปล่อยว่างช่องนี้ต้องปล่อยว่างจาให้มั่นนะครับตรงนี้สําคัญอถ้าดูแบบเป็นขัดบอกขนาดที่ไม่ถูกต้องจําได้ใช่ไหมครับ อาจํะไม่ได้เดี๋ยวจะให้ดูที่ถูกนี่คือลักษณะการบอกแบบต่อเนื่องแบบนี้ไม่ได้นะด้านนี้บอกถูกต้องอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับนะผิดเห็นไหมครับผิดใช่ไหมครับแบบนี้เป็นการบอกต่อเนื่องที่ไม่ถูกต้องดังนั้นต้องแบบนี้ครับจําได้แล้วใช่ไหมครับแบบนี้คือการบอกที่ถูกต้องทีนี้มาดูการบอกขนาดชิ้นงานอีกลักษณะหนึ่งเหมือนตัวที นะครับตัวทีหัวทิ่มลงนะครับจำไว้ให้มั่นครับเราจะบอกขนาดตัวเล็กก่อนนะครับดูบอกหัวตรงนี้เหลี่ยมตรงนี้กว้างเท่าไหร่แล้วเหลี่ยมตรงนี้มีร่องบาดฉากเนี่ยซ้ายขวาถูกบากเป็นร่องเนี่ยสูงเท่าไหร่จําหลักไว้ครับบอกขนาดตัวเล็กก่อนนะครับ <ursday S 1> เมื่อบอกขนาดตัวเล็กเสร็จเราก็จะบอกว่าห่างขอบเท่าไหร่นะครับหัวเหลี่ยมตัวเนี้ยห่างขอบเท่าไหร่ แล้วตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องบอกเราก็บอกเป็นความสูงแทนใช่ไหมครับแล้วตรงนี้บอกเสร็จแล้วนี้มีความสูงแล้วก็เหลือความยาวต้องบอกนะครับความยาวรวมความสูงรวมขอให้บอกขนาดตัวเล็กก่อนแล้วจึงมาบอกขนาดรวมทั้งหมดทีหลังจําได้ไหมครับตรงนี้สําคัญนะครับมาดูตัวอย่างนะครับดูตัวนี้สิครับเป็นยังไงครับกับตัวนี้ เห็นแตกต่างไหมครับแบบนี้คือผิดนะครับอย่างที่ครูอธิบายไปการบอกต่อเนื่องแบบนี้ไม่ได้ต้องบอกขนาดความสูงรวมตัวนี้ก็ช่องสุดท้ายต้องเว้นไว้บอกความยาวรวมทีเดียวนะครับบอกความยาวรวมทีเดียวทีนี้มาดูชิ้นง,งานในลักษณะอีกแบบหนึ่งนะเป็นร่องที่เขาบากลงไปนะก็จะให้มั่นต้องบอกร่องก่อนครับ ร่องกว้างเท่าไรอย่าบอกไหนนะครับต้องลากบอกข้างนอกแบบนี้แล้วร่องลึกเท่าไหร่เนี่ยบอกตรงนี้ก่อนตรงนี้สําคัญมากแล้วนะนักเรียนหลายคนคอยจะลืมหลักการตรงนี้นะบอกขนาดเล็กก่อนนะห่างเจดจุดหน้าห่างเจจดนะครับแล้วปลายเส้นยาวยาวเลย,ยหัวลูกศรเนี่ยสองมิลนะครับนะครับจำให้มั่นนะครับเมื่อเราบอกลักษณะน,นี้เสร็จแล้ว เราก็จะเขียนบอกขนาดขั้นต่อไปต่อนั่นคือร่องตัวนี้ห่างขอบเท่าไร่จะบอกตัวนี้หรือตรงนี้ก็ได้เลือกสักที่หนึ่งแล้วร่องตัวนี้ลึกมาเนี่ยโอเคเราได้กว้างเท่าไรห่างขอบเท่าไรเราลึกเท่าไร่เรารู้แล้ว,ลวถือว่าเราทําร่องได้แล้วใช่ไหมครับบากร่องได้แล้วถ้าตัดกระดาษก็ตัดกระดาษเป็นร่องได้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่าวัตถุตัวนี้สูงเท่าไหร่หรือกว้างเท่าไหร่นะครับคือสูงรวมแล้วก็ ยาวเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญเขียนบอกทีหลังแบบนี้เราสามารถไปผลิตหรือตัดกระดาษตามรูปตามแบบนี้ได้เลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับนี่คือการบอกแบบที่สมบูรณ์แล้วเราต้องดูให้ออกว่าขาดขนาดตัวไหนเราก็บอกเพิ่มแต่ตัวนี้ถือว่าเราบอกครบแล้วไม่ต้องบอกเพิ่มแล้วนะครับจำได้นะครับหลักการบอกขนาดในแบบนะครับ